สวัสดีครับคุณฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็บ่ายวันพุธที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของคำเตือนสำหรับผู้สูงอายุนะครับว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อไวรัส RSV นะครับเป็นอย่างไร RSV ที่ว่านี้เดี๋ยวคุยกับ นายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการ มาตรการในการที่จะควบคุมไม่ให้รถที่มีเสียงดังๆเนี่ยขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สภาพข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกับคุณชัยยา ห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับในช่วง เล่าขานครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารได้ประกาศแผนการในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์หรือว่า Net Zero Emission Roadmap นะครับโดยจะดำเนินการให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับเพื่อมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแล้วก็เป็นการให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยธนาคารออมสินได้ตั้งเป้าหมาย Net Zero เอาไว้ในสามสกู๊ปด้วยกันนะครับซึ่งรวมถึงการกำหนดมาตรการสนับสนุนเพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่นการปลูกป่าทดแทนพื้นที่ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็การอนุรักษ์ป่ารวมพื้นที่ทั้งหมด ห้าหมื่น ไร่โดยจะดำเนินการให้ได้ภายในเวลาสิบปีเพื่อเป็นการเพิ่มอาณาเขตของป่าที่เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนภายใต้ชื่อโครงการที่ว่าปลูกป้องโลกซึ่งธนาคารออมสินได้ kick off หรือว่าเริ่มต้นการปลูกป่าออมสินแปลงที่หนึ่งนะครับบนพื้นที่ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ไร่ในเขตพื้นที่ในเขต ป่าสงวนแห่งชาตินะครับที่อำเภอด่านซ้ายและก็อำเภอภูเรือจังหวัดเลยโดยได้มีการร่วมกันปลูกกล้าพันไม้รวมทั้งหมดสิบเอ็ดกล้าพันธุ์ด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกล้าพันธุ์ไม้สักกล้าพันธุ์ไม้แดงยางนามะค่าโมงประดู่ป่าตะเคียนทองและก็ตะแบกเป็นต้นนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินซึ่งจะมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับช่วงจากบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์เนี่ยจะมีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครทางฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเข้าด้วยกันนะครับโดยมีระยะทาง ยาวรวมทั้งสิ้นสามสิบห้ากิโลเมตรกับอีกเก้าร้อยเมตรหรือว่า สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับทวนอีกครั้งครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับช่วงจากบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์เนี่ยนะครับจะมีแนวเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเข้าด้วยกันนะครับโดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้นสามสิบห้ากิโลเมตรกับอีกเก้าร้อยเมตรหรือว่า สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ คำถามคือว่า รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับซึ่ง จะเดินรถระหว่างบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับจะมี แนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเข้าด้วยกัน คำถามคือระยะทางจากบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์เนี่ยนะครับจะมีระยะทางเท่าไหร่นะครับจะมีระยะทางเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สิบกันยายนครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพรสิริสุขนิรันดร์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องเรื่องราวของ คำเตือนผู้สูงอายุให้ระมัดระวังการติดเชื้อไวรัส RSV นะครับตอนนี้พูดคุยกับนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และท่านฟังครับ
ครับ ไวรัส RSV คืออะไรครับคุณหมอฮะ
ก็เป็นไวรัสทางเดินหายใจตัวหนึ่งนะครับ ชื่อย่อก็ ชื่อฝรั่งว่า Respiratory Syncytial Virus นะครับ
อ๋อไม่จำดีกว่านะฮะคุณหมอ
ก็ชื่อย่อว่า RSV ครับ
ชื่อมันยาว
เชื้อตัวนี้มีมาตั้งนานแล้วนะครับหก
เลยฮะเออ
ปีเลยครับทราบมานานแล้วครับ
ครับครับแล้วแสดงว่าเราคุ้นเคยกับมันแล้วสิครับคุณหมอ
แล้วก็คุ้นคุ้นเคยกับมันนะเป็นโรคที่เด็กทุกคนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อายุสี่ห้าขวบเนี่ยจะต้องเป็นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อืม
เกือบทุกคนนะครับ แล้วเป็นแล้วก็เป็นอีกนะครับเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นโรคที่มันมันก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ว่าเด็กเด็กโตหน่อยนะ
ฮ่าฮ่า
เด็กเล็กๆต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ยอาจจะรุนแรงได้นะครับ
โอ้อันนั้นก็ยังพูดไม่ได้นี่ครับคุณหมอ
คน แล้วก็คนสูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคเนี่ยก็จะรุนแรงครับ
ครับ ครับ อืมครับติดต่อได้ยังไงครับคุณหมอครับ
ติดต่อเหมือนกับโควิดนะครับ ติดต่อกันทางหายใจติดต่อทางเอามือไปจับเชื้อโรคมามาสัมผัสกับจมูกกับเชื้อขยี้ตาแล้วเหมือนกันเหมือนกับโควิดนะครับ
ครับ ครับ เอ๊ะแต่เด็กเล็กๆนี่เขาไม่ได้ออกไปไหนนี่ฮะคุณหมอ
โอ้เด็กเล็กๆนี่เขาอาจจะติดจากเอ่อเอ่อพี่พี่เขาที่ไปโรงเรียนนะ
อ๋อแต่พี่เขาไม่เป็น
อ่าพี่เขาส่วนใหญ่คือพอเด็กเนี่ยพอเข้าโรงเรียนนะอนุบาลเอยผมเอยเนี่ยเขาก็จะไปติดกับจากเพื่อนเขาอะนะ
ครับ ฮะฮะฮะ
เพื่อนเขาก็พอเป็นติดก็ติดไอกันทุกคนอะนะแล้วก็ติดกันว่าแล้วมันเป็นมันเป็นเป็นโรคประจำฤดูกาลนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปถึงเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะช่วงคือช่วงหน้าฝนต้นหนาวเนี่ยแหละนะ
อืมครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังระบาดเลยเยอะแยะเลยตามโรงเรียนต่างๆ
โอ้โห คุณหมอแล้วช่วงนี้มันมีตั้งหลายโรคเลยครับที่เกี่ยวกับไวรัสเนี่ยฮะ
โอ้ใช่กับไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับ
ไข้หวัดธรรมดาด้วย
แล้วก็โควิดด้วยนะครับแล้วก็ อาร์ เอส วี ด้วยแล้วก็ยังมาอีกตัวนึงก็ชื่อ
ฮะ
เอช เอ็ม พี วี ก็ตัวย่ออีกตัวนึง
เอชเอ็มพี วี อืม
Human Metapneumovirus ก็เป็นโรคของเอ่อทางเดินหายใจในในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะ
โอ้ครับครับมันมันมีประเด็นอะไรที่ไปทำให้เกิดเชื้อพวกนี้มากขึ้นหรือเปล่าฮะในช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนฤดูกาลแบบนี้คุณหมอฮะ
มันมันก็เนื่องจากว่าเอ่อเอ่อมีโรงเรียนนะเปิดโรงเรียนแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ระบาดแล้วมันก็เป็นเหมือนมันเหมือนกับทุกทุกทุกประเทศนะครับมันเป็นฤดูกาลอย่างอย่างของเราช่วงฤดูฝนใช่ไหม
ครับ ครับ ฮะ
ของพวกฝรั่งเขาก็อย่างช่วงฤดูหนาวนะ
อ๋อ
มันแล้วแล้วแต่ว่าอยู่ในซีกโลกไหนนะ
อ๋อหมายความว่าจริงๆมันก็อยู่ปกติของมันมันก็อยู่มันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีปริมาณมากเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
อ่า อ่าใช่ครับ
แล้วเกิดมีใครสักคนหนึ่งไปติดเข้าแล้วก็ไปในห้องเรียนแล้วก็ไปเจอไปเจอกันเพื่อนติดไปด้วยอะไรด้วยมันก็เลยอากาศเหมาะสมด้วยเลยไปกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็
อ่า
อ่าพอเด็กกลับบ้านก็เอาเชื้อไปให้ให้ไอ้ไอ้น้องเขาหรือไปให้ปู่ย่าตายายนะแต่น้องเขาเนี่ยอาจจะป่วยอาจจะป่วยหนักเพราะเขาอายุน้อยต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งขวบแล้วก็คนสูงอายุเนี่ยหกสิบขึ้นไปที่มีโรคประจำตัวเยอะๆหลายโรคพอเป็นแล้วมันเป็นได้รุนแรงเพราะมันจะลงทางเดินหายใจส่วนล่าง
ครับ ครับ อ่าครับ อืม ครับ ฮะฮะฮะ
ทำให้เวลาไอหายใจวีดวีดแล้วบางคนก็ทำให้ปอดอักเสบนะครับถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลบางคน
ครับ โอ้โห
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ครับผมใช้อย่างนี้ได้ไหมครับว่าเอ่อเด็กกับผู้สูงอายุเด็กเล็กเนี่ยนะครับคุณหมอส่วนมากอยู่บ้านอยู่แล้วไม่ได้ออกไปไหนเพียงแต่ว่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะต้องมาจากที่อื่นแล้วก็ติดใครมาสักคนหนึ่งนี่แหละเอาง่ายๆแล้วก็มาเผยแพร่ในบ้านต่อ
ใช่ อ่าใช่ครับ มาจากคนนะมันมาจากคนนี่แหละนะ
มาจากคน <laughs> หรืออาจจะเป็นพ่อแม่เด็กได้ไหมฮะแต่มันไม่มีอาการเนี่ยคุณหมอเป็นไปได้ไหมฮะเป็นไปได้หมดเลย
โอ้ได้ คือพ่อ คือคือเด็กเป็นนะพ่อแม่ก็เป็นแต่ว่าพ่อแม่ยังยังอายุไม่ไม่มากก็เป็นเองก็หายคือโรคนี้ไม่มียารักษา
ครับ อ๋อ ไม่มียานะฮะอืม
ไม่มียาต้านไวรัสไม่เหมือนกับโควิดนะเรามียาไม่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่เรามียารักษาแต่โรคนี้ไม่มียารักษา
ครับ ครับด้วยความที่มันไม่ร้ายแรงหรือเปล่าคุณหมอฮะเลยไม่รู้จะรักษาไปทำไม
โอ้เราก็อยากจะรักษานะครับเราอยากจะหายาต้านมา
รักษาตามอาการนะคุณหมอ
แต่ว่ามันไม่มียังไม่มียังหา
ไม่มีใครทำใช่ไหมฮะ
ค้นหายาไม่ได้นะ
อื มอ่าครับทีนี้เวลาที่เด็กเขาติดขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเขาพูดไม่ได้และช่วงนี้มันมีหลายสารพัดสารพัดสารพันโรคกันเนี่ยคุณหมอครับเราจะทราบได้ไงว่าเป็น
ครับ
RSV หรือว่าเป็น เอช ไอ ที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เออคือแต่ก่อนมันต้องต้องไปตรวจเรียกว่ารหัสพันธุกรรมนะครับ
ฮะ ครับครับ
เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์นะแต่ตอนนี้มันมันมีวิธีการตรวจง่ายขึ้น
ครับ
อย่างที่เราตรวจ เอ ที เค นะ
เอ ที เคอืม
เอที เค ก็ตรวจ antigen test นะ
ครับ
คือเรารู้จาก เอ ที เค เราเรารู้ว่าเราตรวจ ตรวจตรวจโควิดด้วย เอ ที เค ใช่ไหม
ครับ
เห็นสองขีดไอ้เชื้อ อาร์ เอส วี เชื้อ เอช เอ็ม พี วี ปัจจุบันก็มีมี test kit แบบเดียวกับไอ้โควิดแล้วนะ
อืม
คือหยดแยงจมูกแล้วก็หยดลงไปตอนนี้มันจะมีหลายๆหลายๆช่องแล้วนะ
ครับ
ช่อง อาร์ เอส วี ช่อง เอช เอ็ม พี วี ช่องโควิด ช่องไข้หวัดใหญ่ หลายๆช่องหยดลงไป เราก็รู้ว่าถ้ามันสองขีดอันไหนก็รู้ว่าเป็นโรคนั้น
อ๋อ
แล้วมันก็ตรวจง่ายนะแล้วก็ราคามันก็ถูกลงประมาณร้อยบาทนั่นเองนะ
ครับ อืมอืมอืมครับ
แต่ว่ามันก็มันก็ยังไม่แม่นยำเท่ากับวิธีตรวจเดิมคือใช้ พี ซี อาร์ รหัสพันธุกรรม
เอาอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าลูกผิดปกติแหละ
อ่าแต่รู้ว่ารู้เร็วขึ้นนะครับ
อ่า อืมครับครับซึ่งเขาก็บอกเราไม่ได้เพราะเขายังพูดไม่ได้ <laughs> หนึ่งขวบหรอ
อ๋อใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณหมอมีคำแนะนำว่าพ่อแม่จะต้องสังเกตอาการยังไงหรือเปล่าฮะถึงจะเอ๊ะผิดสังเกตแล้วในประมาณนี้คุณหมอฮะ
อ่าก็ส่วนใหญ่มันจะไข้มีไข้สูงนะ
มีไข้มีไข้นี่มัน
จะไอ
ครับ
จะไอไอเยอะเลยเชื้อไอซ์วีจะไอเยอะเลยจะเหนื่อย
ครับ แล้วก็ร้องไห้
จะหายใจเสียงมีเสียงวีดวีดด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อถ้า
อันนี้ต้องต้องต้องรีบไปหาแพทย์นะเพราะว่าบางคนเนี่ยหายใจไม่ออกหายใจลำบากเลย
ครับ กับตัวร้อนไหมครับ
อ๋อมีไข้ครับมีไข้
มีไข้นะฮะมีไข้อ่ะถ้ามีไข้ก็ไปหาหมอเลยดีกว่าง่ายดี
ใช่ ใช่ก็มีไข้สูงแล้วจะไอจะเหนื่อยนะ
อืม ครับแล้วทีนี้อันนี้เป็นของเด็กถ้ากรณีที่รับเชื้อเข้าไปส่วนผู้สูงวัยเนี่ยคุณหมอครับสูงอายุหน่อยถ้ารับเชื้อเข้าไปอาการจะเหมือนกันไหมฮะ
อาการเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยอืม
มีไข้มีไอนะมันมีหายใจวีดวีดแล้วก็แล้วก็จะแล้วก็จะเหนื่อยนะครับ
ครับ ครับแม้แต่
แล้วก็ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่มีโรคประจำตัวโรคปอดเอยโรคถุงลมโป่งพองโรคหอบหืดโรคหัวใจพวกนี้เวลาเป็นแล้วมันจะเป็นหนัก
ครับ อ๋อ
มันจะลงปอดปอดจะเป็นฝ้าขาวเลยนะ
อ๋อครับเอาอย่างนี้ก็ เอ่อก็ต้องระมัดระวังตัวซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเกิดเป็นไข้ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ออกไปไหนอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยนะครับคุณหมอฮะ
คือมันตอนนี้มันมีเชื้อหลายตัวมาก
นั่นสิครับช่วงนี้มันมีเยอะไง
คือแล้วก็ก็ก็เราเราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะแล้วถ้ามีชุดตรวจได้ก็ดีนะ
ครับ ก็ดีอืมซื้อติดบ้านไปเลยดีกว่า
ได้รู้ว่าเป็นอะไรใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าพ่อแม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆตัวร้อนขึ้นมาเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ครับโดยเฉพาะช่วงนี้
มันมันมีความน่าจะเป็นหมดเลยไหมฮะคุณหมอที่คุณหมอยกมาทั้งสี่โรคสี่เชื้อนี่คุณหมอ
ใช่ครับก็เพราะเป็นช่วงนี้ช่วงช่วงกรกฎาถึงพฤศจิกายนเนี่ยช่วงนี้เราเราอยู่กันยายนเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ
ครับ อ๋อครับ
มันมีโอกาสที่จะติดเชื้อไอ้ไอ้หลายๆเชื้อเนี่ยได้นะ
ฮะแต่แต่ถ้าเกิด
และบางคนโชคไม่ดีอาจจะติดสองเชื้อพร้อมกันก็มี
นั่นสิครับผมกำลังถามคุณหมออย่างนี้ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วไปรับวัคซีนโควิดมาแล้วเนี่ยเอ่อมันยังติดได้อยู่แต่จะไม่ทำอันตรายมากเกินไปใช่ไหมฮะ
คือแต่มันไม่ช่วยไอ้ไอ้ อาร์ เอส วี นะ
ไม่นี่ไงนี่ไงคุณหมออย่างน้อยก็สบายใจว่าสองสองชูสองตัวนี้ไม่ไม่ไม่น่าใช่ละเหลือสองตัว
มันไม่ช่วย มันไม่ช่วย อ่า ไม่แต่ว่าถึงถึงเราจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคโควิดก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ป้องกันการติดเชื้อ
ครับ อ่าติดได้อยู่
มันป้องมันลดมันลดความรุนแรงของโรค
อืมครับ ครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
สำหรับไอ้อาร์ เอส วี เนี่ยเราเราก็ไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กนะ
ครับ
ไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กนะเด็กเป็นเองก็ต้องปล่อยเขาหายเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าโชคดีมันมีวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่
ครับ ได้ใช่ไหมฮะแทงกันได้
ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยตอนนี้เขาเพิ่งจะ ไอ้วัคซีนสำหรับป้องกัน อาร์ เอส วี ในผู้ใหญ่เพิ่งจะเข้ามาประเทศ
อ๋อ
เมื่อเดือนที่แล้วนี้
เดือนที่แล้วนี่เองอืม
เขามีในต่างประเทศหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็ให้สำหรับคนสูงอายุนะอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปทุกคนนะครับแต่สำหรับคนที่อายุหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าก็ให้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะโรคหัวใจโรคหลอดโรคปอดโรคโรคเบาหวานโรคสมองโรคอะไรพวกนี้โรคภูมิคุ้มกันต่ำเขาให้เขาให้เพื่ออะไรไม่ได้เพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เพื่อลดความรุนแรงของโรคเหมือนกับโควิดมันก็ไข้หวัดใหญ่แหละนะเขาก็เขาก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าให้ไอ้วัคซีนป้องกัน
รุนแรงอืม
อาร์ เอส วี ในคนสูงอายุเนี่ย
ครับ
มันจะลดความรุนแรงของโรคลดลดลดเชื้อลงลง หลอดลม ทางทางในใจส่วนล่าง
ครับ
ลดการนอนโรงพยาบาลนะได้ประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนไม่ได้แปลว่าพอได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยแหมลิงโลดเลยเดินเล่นเดินนู่นเดินนี่ไม่ใช่นะฮะคุณหมอมัน
อ่า
มันไม่ได้ป้องกันการติดนะมันติดได้
แต่ว่าลดความรุนแรง
ลดความรุนแรงลงอืมครับทีนี้เวลาที่ฟังที่คุณหมอเล่าเนี่ยสามสี่ตัวที่ว่านี้ถ้ามันเป็นเนี่ยอาการเริ่มต้นมันจะเหมือนกันเลยใช่ไหมฮะคือเป็นไข้
มันมันมีแตกต่างนิดหน่อย
นิดหน่อยคืออะไรครับคุณหมอครับ
อย่างไข้หวัดใหญ่มันจะมันจะไข้สูงมันจะปวดหัวปวดตัวมากนะ
อ่าอ่าครับครับ
ก็จะมีไอแต่แต่ว่าไอ้อย่างไอ้ อาร์ เอส วี มันจะไข้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ
ซึมซึมอย่างเงี้ยฮะ
แต่มันจะไอมันจะไอมากกว่า
ไอไอมากกว่าอ๋อ
มากกว่าไอ้ปวดหัวปวดตัวก็น้อยกว่าคือมันมีอะไรแตกต่างนิดๆหน่อยๆแต่วิธีการต้องไปตรวจถึงจะรู้ว่าเป็นตัวไหน
ครับ นิดนิดหน่อย อ๋อครับเอาเป็นว่าถ้ามีไข้ก็ควรจะไปพบแพทย์ก่อนดีกว่าฟังดูแล้ว
ใช่ครับใช่
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวหมอเขาจะถามอาการเองว่าเป็นยังไงก็ปล่อยให้ให้แพทย์เขาดูแลไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มันมันจะมีระยะเวลาไหมครับคุณหมออย่างไอ้เจ้า
ใช่ ใช่
อาร์ เอส วี เนี่ยว่ากี่วันกี่วันมันถึงจะแผงฤทธิ์ออกมาเนี่ยคุณหมอ
อ๋อระยะฟักตัวนะครับอย่างพูดระยะฟักตัวรับเชื้อมาไอ้
ครับ
อาร์ เอส วี ประมาณสักสี่วันสี่วันห้าวัน
สี่วันอืม
อ่าอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณสองวัน
อ๋อมันเด่นตรงนี้เองอ๋อแตกต่างกันเยอะเลยเร็วมาก
อ่าไข้หวัดใหญ่มันเร็ว แล้วก็ไอ้โควิดสามวัน
สามวันอ่าครับ
อ่าไอ้ไอประมาณสี่วัน
สองสามสี่
<laughs> ประมาณนั้นละ
ครับอันนี้มาหลังสุดเลย
มาหลังสุดคือสี่วันก็ก็ถือว่าเร็วแล้วครับ
แสดงว่า ครับถ้าสองวันรอดไปยังไม่มีอะไรมากมายก็สามวันสามวันรอดไปก็วันที่สี่เนี่ยใช่ละอันนี้ใช่แล้วนะครับทีนี้เวลาที่เราไปเจอว่าเรามีเชื้ออยู่เนี่ยคุณหมอครับคุณหมอจะทำยังไงฮะ ในการรักษา
คือถ้ามันถ้าถ้ามีเชื้อใช่ไหมตรวจเจอใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็รักษาตามอาการ
ตามอาการอืม
มีไข้ก็ให้ยาแก้ไข้มีไอก็ยาแก้ไอนะ
ครับ
มีเอ่อเหนื่อยก็
เหนื่อย
ก็ให้ยาพ่นขยายหลอดลมเพราะมันมีเสียงวีดวีดหลอด
อ่าครับ อ๋อ
หลอดมันจะตีบนะฮะแล้วก็รักษาถ้าออกซิเจนต่ำก็ให้ออกซิเจน
อ่าครับ
รักษาตามอาการ
อืม
เหมือนกับเด็กเนี่ยเด็กก็เหมือนกันรักษาตามอาการ
ครับอย่างเด็กที่เข้ามาเนี่ยเอาละก็พ่อแม่ก็คงจะอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอรู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะต้องดูดูตัวองค์ประกอบของตัวเด็กด้วยหรือเปล่าตัวผู้ป่วยด้วยหรือเปล่าคุณหมอ
ใช่ก็ก็ดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างถ้าร่างกายแข็งแรงอายุสามสิบอย่างเงี้ยเออมันเดี๋ยวก็
ฮะฮะ โอ้นั่นไม่ต้องห่วงฮะ
เดี๋ยวก็หายเองเป็นเองหายเองไปได้เจ็ดวันก็หายแล้วนะฮะ
เดี๋ยวก็หายเอง ครับ อ๋อแต่แต่เด็กนี่เขาก็หายเองได้ใช่ไหมฮะ
เด็กเด็กส่วนใหญ่ก็หายเองอย่างที่บอกยกเว้นเด็กเล็กๆเด็กสามขวบสองขวบเขาก็หายเอง
ครับ หายเองอืมแสดงว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวพ่อแม่จะตกใจว่าอ้าวถ้าเกิดเป็นไข้ขึ้นมาปุ๊บก็ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้เดี๋ยวมันก็หายเอง
แต่ก็ต้องดูว่าเป็นโรคโรคอะไรอย่างอื่นเมื่อเป็นไข้หวัดใหญ่
มันมีอาการโดดเด่นหรือเปล่า
เราก็มียารักษาใช่ไหม
อ๋อครับครับ
เออก็ต้องดูว่าโรคไหนมียารักษาเมื่อเป็นปอดเป็นปอดติดเชื้อจากแบคทีเรียก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะต้องแยกให้ออก
อ่าครับ อ๋อ แสดงว่าถ้าเราไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะบอกได้เลยว่าคุณกำลังมีเชื้ออะไรอยู่ในร่างกาย
อ่าเขาพยายามจะตรวจเขาบางทีก็ก็ไม่ไม่มีวิธีการตรวจมากเท่าไหร่แล้วแต่อยู่ที่โรงพยาบาลไหนอะไรเงี้ยนะ
ฮะฮะ ครับ ครับซึ่งพอรู้ปุ๊บเนี่ยก็จะได้ให้ยาถูกทางผมใช้คำนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกให้ถูกต้องถูกกับโรคเออ
อ่าถูกทาง เกี่ยวกับโรคถูกโรคอาญาถูกโรคอ่ะภาษาทางการแพทย์แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่คิดว่ามันก็มีอาการคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นกินพาราอัดพาราอย่างเดียวเลยมันไม่ตอบโจทย์สิครับคุณหมอครับ
อ่า ก็ถ้าสมมติเป็นไอซีมันก็ตอบโจทย์มันก็หาย
พาราเนี่ยนะฮะ
เออก็ลดไข้นะไอก็กินยาแก้ไอมี
ครับ
น้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกอ่า
อ่าอ่าแต่แต่มันจะต้องมีมีระยะเวลากำกับด้วยหรือเปล่าคุณหมอกรณีกินพาราเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จัดยาตาม ไม่คือพวกนี้พอสามสี่วันมันก็ลงเอง
ลงเองใช่ไหมฮะอ๋อ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไอซีมันก็ลงเองไม่ต้องทำอะไรมันก็ลงเอง
แต่ถ้าไม่ใช่
ร่างกายก็กำจัดไอ้เชื้อเอง
ครับ ครับแต่ถ้าไม่ใช่มันจะมีแต่อาการกินพาราแล้วก็ไม่หายมันก็จะไข้สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้แหละ
อ่าก็ ก็มีก็ก็ควรต้องไปตรวจว่าเออเป็นเชื้ออะไรให้รู้ไปนะ
ครับ อืมครับโอ้โหอย่างนี้มีมันก็มีความเสี่ยงที่จะประมาทเหมือนกันนะฮะไปไปหาหมอไปหาเภสัชกรให้ยามากินเภสัชก็จะถามนะฮะคุณหมอหรือว่าให้ยามาเลย
ใช่ ก็ก็คือตอนเป็นก็กินยาตามอาการไปก่อน
ครับ
แล้วก็คอยดูระดับออกซิเจนตัวเองต่ำหรือเปล่านะ
อ่า
ถ้าต่ำก็ต้องระวังมันลงปอดนะวัดดูระดับออกซิเจนก็เหมือนกับโควิดนั่นแหละต้องคอยดู
อืม มันโควิดอืมครับ คุณหมอครับรักษาเด็กกับรักษาผู้สูงวัยอันไหนง่ายยากกว่ากันฮะ
โอ้ผมว่าเด็กมันเขาแข็งแรงกว่า
อ๋อจริงป่ะคุณหมอ
เขาก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกว่าเด็กทุกคนจะต้องติดเชื้อหนึ่งครั้ง
ครับ อ่าครับ
ก่อนอายุสี่ถึงห้าขวบไม่มีคนไหนรอดหรอกครับ
ครับ
ทุกคนจะต้องติดหมดนะเพราะโรคนี้มันติดกันง่ายนะฮะ
อ่า
และติดแล้วก็ติดอีกนะฮะแต่ว่าสี่ขวบเป็นห้าขวบก็เป็นอีกหกขวบก็เป็นอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามก็เบาลงเบาลง
ครับ เรามีภูมิแล้ว
นะ อ่ามีภูมิแล้วพอแต่ว่าพออายุมากขึ้นนะอายุเอ่อหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยปีพวกนี้โอ้เป็นมันเป็นหนักนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะป้องกันดีที่สุดในปัจจุบันคือฉีดวัคซีนในคนสูงอายุ
อ๋อ ครับ ครับ
ฉีดแค่เข็มเดียวเท่านั้นเอง
เข็มเดียวอืม
นะไม่ได้ไม่ได้ฉีดว่าทุกปีเหมือนไข้หวัดใหญ่แค่เข็ม
อื ม
และควรจะฉีดในฤดูที่กำลังระบาดอย่างตอนนี้เป็นต้นตอนนี้เรารู้ว่ามันอยู่ฤดูระบาดถ้า
ฮะ
หา หาที่ฉีดได้ก็ควรจะฉีดแต่ว่ามันต้องเสียตังค์รัฐบาลไม่ได้ออกให้นะ
ครับ อ่าครับ อันนี้แหละถ้าใครมีมีมีความสามารถก็ลองดูแล้วกันป้องกันตัวเองได้นะฮะ
ใช่
ครับ
ฉีดแค่เข็มเดียวเองนะฮะ
เข็มเดียวอืมแต่แต่ทีนี้เอ่อที่ผมถามที่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางคนนะใช้คำนี้ดีกว่าคุณหมอว่าเขาอาจจะเอ๊ะไม่เป็นไรบ้างเราก็อายุมากแล้วเออก็กินยาแล้วกันตัวร้อนก็กินยาแล้วก็นอนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอะไรทำนองเนี้ยอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องความรุนแรงของเชื้อตามมาไหมฮะ
ไม่หรอกครับคือร่างกายแข็งแรงมันก็จะหายเองอย่างที่บอก
ไม่นะฮะอืม ถ้าไม่แข็งแรงล่ะ
ไม่แข็งแรงก็อาจจะบางคนต้อง
อาจจะ
อาจต้องเข้านอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เป็นเองก็หายเองโรคนี้
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ๆที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะเอาอยู่นะฮะ
น่าจะเอาอยู่นะน่า
น่าจะเอาอยู่
นะครับเพราะว่าโรคที่ส่วนใหญ่มันเป็นแล้วเป็นอีกนะไม่มีภูมิตลอดชีวิตนะ
เป็นจนชินเหมือนกันนะ
เป็นกันจนชินใช่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ละเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นโควิดก็เป็นแล้วเป็นอีกหลายรอบ
ครับ ครับ เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราไปเจอโควิดมาด้วยหรือเปล่าคุณหมอเลยรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเจอเชื้ออะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะฮะคุณหมอฮะ
ตอนนี้คนรู้มากขึ้นสมัยก่อนเราเราเราไม่สนใจหรอกโอ้มีเชื้อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เดี๋ยวนี้เราสนใจนะตั้งแต่เรามีโควิดมีวิธีการตรวจง่ายๆนะ
ครับ ไม่รู้หรอก ครับ อ่าฮะ
รู้รู้ว่าเชื้อชื่ออะไรชื่ออะไรสมัยก่อนไม่รู้หรอกครับขนาดพวกหมอเองก็ยังไม่รู้เลยซ้ำ
ไม่รู้อืม <laughs> ก็นึกว่าเป็นไข้ธรรมดาแล้วก็หายไป
ใช่แล้วก็เป็นก็เป็นหวัดธรรมดา
ครับ เนี่ยฟังคุณหมอพูดมันเหมือนกับมันก็เป็นไข้ธรรมดาแล้วก็หายไปเป็นหวัดมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวมันก็หายไปเองไม่มีอะไรมากมาย
แต่บางเชื้อมันรุนแรงนะลงปอดได้ทำให้เข้านอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นป้องกันไม่ดีกว่า
อืม ครับ ครับเน้นการป้องกันเป็นหลักนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็น่าจะมีวิธีการป้องคุณหมอคุณหมอเคยเจอเคสหนักๆไหมฮะมาจากผู้ป่วยที่เป็น
โอ้เจอเจอ
อาร์เอสวี เนี่ย
เจอเยอะเลยครับเจอ
เหรอฮะเป็นไงบ้างฮะเคสหนักๆเนี่ย
เจอตั้งแต่สมัยก่อนก่อนหน้าที่จะมีวัคซีนนะ
ครับครับ
สมัยตั้งแต่โอ้ไม่ทุกปีอะช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเจอทุกปีเลยคนสูงอายุเข้ามาปอดขาวหมดเลยต้องเข้านอนโรงพยาบาลนอน
ครับ
ไอ ซี ยู เป็นเป็นเดือนเลยบางคนนะฮะกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะ
โอ้โห ครับทำไมถึงปอดขาวได้ยังไงครับคุณหมอฮะ
เห็นทุกปี อ่าก็มันมันลงปอดนะ
ลงปอดโดยที่เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมครับคนไข้ไม่รู้ตัว
ลงปอด ก็อาการมันคล้ายๆเหมือนกับโควิดเนี่ยเดี๋ยวนี้คนโควิดคนเข้าใจนะมันลงปอดไอ้นี่ก็ลงปอดนะเป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งนะ
ครับครับ เออลงปอดลงปอดซึ่งมันอยู่ใกล้ซะด้วยสิฮะ
เออมันก็ลงปอดทำให้ปอดเป็นฝ้าขาวหมดเลยแล้วรับออกซิเจนไม่ได้ออกซิเจนต่ำมากต้องให้ออกซิเจนออกซิเจนให้ให้ก็ยังไม่ขึ้นก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ครับ อืมเป็นขั้นตอนในการรักษาไป
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหแสดงว่าอย่างนั้นก็แต่แต่ก็ยังมีไม่ถึงขนาดจะเสียชีวิตใช่ไหมคุณหมอยกเว้นบางคน
บางโอ้ยบางคนเสียชีวิตแน่นอนแน่นอน
เลยฮะ แต่แต่ที่เสียเสียชีวิตนี่คือเขามีจุดเริ่มต้นจากไวรัสตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็ไปเสียชีวิตด้วยอาการอื่นใช่ไหม
โรคนี้ มีคน ใช่ ก็ก็เป็นเริ่มเริ่มติดเขามีโรคประจำตัวเขาอยู่แล้วนะแล้วพอติดเชื้อไวรัสไวรัสมันก็กระจายไปไปทั่วปอดเลยนะโดยทั้งหายใจไม่ได้แล้วก็เสียชีวิต
ครับ ครับ หกศูนย์แปดป่ะฮะ
เหมือนกับโควิดนั่นแหละที่โควิดก็เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะ
อ๋อเชื้อมันเข้าไปทำลายอวัยวะภายในร่างกาย
อ่าใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดมันมันจะมีขั้นมีตอนของมันไหมครับว่าถ้าติดเชื้อครั้งแรกปุ๊บมีอาการปั๊บแล้วก็กินยาซะก่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ร่างกายเราอาจจะขับมันออกไปได้เนี่ยมันมีขั้นมีตอนของมันอยู่ตรงนี้ไหมครับคุณหมอ
ไม่มีเลยครับคือว่า
ไม่มีเลยฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ภูมิคุ้มกันเราพออายุมากขึ้นมันก็ลดลงลดลง
ครับ ครับ
อย่างเด็กเนี่ยเขาไม่เป็นไรหนุ่มสาวเขาไม่เป็นไรภูมิคุ้มกันเขาดีเขาก็สู้กับมันได้
ครับ
แต่พอคนสูงอายุคนมีโรคประจำตัวโอ้มันสู้กับสู้กับไอ้เชื้อไวรัสไม่ได้
เหนื่อย
มันดีที่สุดเลยถ้าเป็นไปได้ไปฉีดวัคซีนหนึ่งเข็ม
ฉีดวัคซีนอ่า
ไม่ต้องฉีดทุกปีเหมือนกับไข้หวัดใหญ่
ครับครับอันนี้คือการป้องกันเน้นการป้องกันนะครับ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติด
แต่ว่าถือว่าติดแต่ว่า ความรุนแรงของโรคมันลดลง
อ่า
แล้วคนทั่วไปก็เวลาเป็นเป็นหวัดแล้วก็ควรจะป้องกันตัวเองด้วยนะ
ครับ
หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างอันนี้ยังใช้ได้กับไวรัสทุกชนิดครับ
อืมครับแต่ก็ยังไม่ต้องซีเรียสถึงขนาดโควิดตอนนั้นนะฮะ
อ่าอ่าไม่ต้องเดี๋ยวนี้ก็คือตอนนี้พอเด็กเข้าโรงเรียนนะเด็กป่วยคนไหนเด็กป่วยเนี่ยควรจะอยู่บ้าน
ครับ
นะครับ ไม่ควรจะไปเรียนหนังสือนะครับไม่ต้องไปบังคับให้เด็กใส่หน้ากากทุกคนแล้วไม่ต้องแล้วบังคับให้
อืม
คนที่ป่วยใส่เพื่อป้องกันคนที่ไม่ป่วย
อ๋อ อ้าวคุณหมอครับถ้าถ้าสมมติเด็กเขามีเชื้อแล้วเขาไปโรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนไม่ใช่ระบบปิดเป็นห้องที่เปิดแบบอะไรอากาศถ่ายเทได้สะดวกนี่เป็นไรไหมฮะ
มันก็ก็ดีกว่าใส่
ความเสี่ยงน้อยลง
ติดใส่เครื่องปรับอากาศความเสี่ยง
อ๋อ
แต่มันก็ยังมีความเสี่ยง
ฮะฮะ
คือดีที่สุดเลยเขาอยู่บ้านแต่เขาอยู่บ้านเขาก็ต้องระวังอย่าไปแพร่เชื้อคนในบ้าน
ครับ นั่นเดี๋ยวอยู่บ้านเกิดไปเดินไปข้างนอกเลยเปื่อยเลยทีนี้ <laughs> ไปไปเดินห้างบ้างอะไรบ้างไปกันใหญ่เลยนะทีนี้
ใช่ ใช่ก็ก็มันมันมันระบาดอยู่แล้วโรคที่เป็นโรคระบาด
ครับครับอย่างนอกเหนือจาก RSV เนี่ยมันมีตัวไหนอีกไหมคุณหมอที่เราคุยมาสี่ตัวแล้วเนี่ย
ก็เชื้อตอนนี้ก็มีเชื้อ Human Metapneumovirus
ครับ
ก็มีอีกตัวนึงซึ่งมันก็ไม่ตัวนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยไม่มียารักษา
ไม่มียารักษาอืม
ไม่มีวัคซีนป้อง
อืม
อันนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยติดแล้วก็อันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัว
ครับ เราไม่สามารถป้องกันมันได้
เราป้องกันโอกาสที่เราจะรับมันเยอะเพราะบางคนไอเชื้อมันอยู่ในอากาศเราหายใจก็ก็ติดแล้ว
เยอะอืม อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องไปกอดเขาไม่ไปไม่ต้องไปอยู่ใกล้ชิดกับเขามันก็ติด
ครับ ติดได้เหมือนกัน
ติดได้เหมือนกัน
อย่างนี้มันก็ airborne เลยนะครับคุณหมอ
ก็มันใกล้ๆกันนะเพราะว่าเชื้อพวกนี้มันเก่งนะมันลอยอยู่ในอากาศได้
ครับ
อยู่ได้อยู่ได้ไปหลายๆหลายหลายนาทีเราเดินผ่านไปก็ติดได้นะ
แต่ถ้าเกิดเราใส่หน้ากากซะมันก็จะไม่ติด
อ่า
ถูกไหมฮะ
มันก็ลดความเสี่ยงลงไป
ลดความเสี่ยงลงอ่า
ไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปใส่หน้ากากอย่างที่เรียกว่า
อ่าครับครับครับ
เอ็น เก้าสิบห้า
โอ้อึดอัดตาย
ซึ่งใส่ไม่ไหวหายใจอึดอัดอย่างหมอไปตรวจเนี่ยหมอจะใส่ เอ็น เก้าสิบห้า เพราะไม่อยากรับเชื้อแต่ว่าถ้าธรรมดาใส่ไม่ไหวทั้งวันทั้งคืน
<laughs> ครับ ฮะ เออเอาเอาเป็นว่าให้แต่แล้วความเหมาะสมดีกว่านะฮะเอาหน้ากากแบบธรรมดาที่เราใส่กันช่วงโควิดนี่ก็ได้แล้วคุณหมอ
ใช่ นั่นแหละเอานั่นแหละโดยเฉพาะยิ่งคนป่วยถ้าคนป่วยใส่มันจะป้องกันได้ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการแพร่กระจายเชื้อให้คนอื่น
อ่า ครับ อืมครับถ้ากรณีที่ไม่ได้ไปอยู่ในห้องที่มันแออัดมีคนเยอะๆอย่างนั้นก็ยังผ่อนคลายได้หน่อย
ใช่ครับใช่
นะครับผมกำลังหมายถึงว่าอย่างตอนเย็นๆเนี่ยบรรดาเอ่อใครต่อใครชอบพาคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งรถเข็นริมไปออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยคุณหมอฮะอันนั้นพอจะได้อยู่ใช่ไหมฮะ
โอ้ โอ้ถ้าอยู่อยู่อากาศอยู่กลางแจ้งไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
โอกาสที่จะรับเชื้อน้อยมากๆเลยนะ
ครับครับแต่ถ้าเกิดเข็นพาพ่อแม่ไปห้างสรรพสินค้า
ช่วงนี้ก็น่าจะใส่หน้ากากไว้แต่คนสูงอายุนะแต่คนทั่วไปไม่ใส่ก็ไม่ว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาล่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับช่วงแบบนี้
อืม ครับก็ระมัดระวังตัวครับโรคติดเชื้อทางหายใจจะอยู่กับเราเด้ออยู่กับเราอย่างถึงถึงปลายปีเลยครับนะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์นะครับหัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนัก และโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับก็คุยกันในช่วงนี้ นี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานเรื่องราวของ การ คุมมาตรการนะครับที่จะควบคุมไม่ให้รถเสียงดังเนี่ยขึ้นไปบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คืออะไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในช่วงเล่าขานนะครับ ส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า รถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งเดินรถจากบางขุนนนท์ไปจนถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์เนี่ยนะครับ ตลอดแนวเส้นทางเนี่ยจะเป็นการเชื่อมกรุงเทพฝั่งตะวันออกเข้ากับฝั่งตะวันตกนะครับคำถามคือ รถไฟฟ้าสายสีส้มมีระยะทางยาวเท่าไหร่นะครับยาวเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ